รถเก๋งงวดประมาณ 7,000 กว่าบาท มีรุ่นไหนน่าเล่นบ้าง วันนี้จะพามาดู ใครสนใจสั่งซื้อได้ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถเก๋งงวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับ วันนี้จะพามาดูโอ้โหรุ่นแจ่มทุกรุ่นเลยนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อท่านไปนะครับ หรือว่าโทรเข้ามาหากันณ์ เรสซิ่งเลยก็ได้นะครับ ต้องบอกเลยว่างวด 7,000 เนี่ยมีแต่เก๋งน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะค่อยๆพามาไล่เรียงแต่ละรุ่นเลยแล้วกันนะครับ มีหลายรุ่นมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Suzuki Swift Suzuki Swift นะฮะที่มีณปัจจุบันนี้นะครับเป็นตัว GL Plus 1.2 นะครับงวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะดูดีมากๆนะครับมีของตกแต่งพิเศษมาให้ด้วยนะครับคือรูปร่างหน้าตาเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าเราไปดูรถมือใหม่ป้ายแดงนะครับดูที่ในโชว์รูมนะฮะรูปร่างหน้าตาเดียวกันเลยนะฮะค่างวดนี่ถูกกันเยอะเลยนะฮะแล้วออกรถกับกันณ์ เรสซิ่งเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเลยก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกเครดิตดีนะครับอาชีพมั่นคงนี่ก็ไม่ต้องถือเงินมาเลยนะฮะผ่อนงวด 7,000 กว่าบาทเนี่ย Suzuki Swift ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่างวดไม่แพงอย่างนี้นะฮะขับสบายๆเลยทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะที่พามาดูวันนี้นะครับก็คือ Honda City 1.5 Honda City นะฮะตัวที่พามาดูนี้นะครับเป็นตัว S นะครับ iVTEC เป็น Honda City เนี่ยรถเก๋งต้องเล่าแบบนี้นะฮะ Honda City เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรถเก๋งเนี่ยถือว่าเป็นรถเก๋งที่ค่อนข้างจะมาตรฐานเลยนะครับเปรียบเทียบกับทางด้านของรถรุ่นอื่นๆเนี่ย Honda City ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีเลยนะครับแต่ก็เล่าอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ Honda City เนี่ยจริงๆนะปัจจุบันเขาจะมีอยู่2เครื่องนะครับถ้าเราจะเห็นรถมือ2นะเป็นตัว 1.5 ก็คือเครื่อง 1,500 cc นะครับกับเครื่อง 1.0 Turbo ซึ่งจะเป็นตัวใหม่นะ 1.0 Turbo นะฮะแต่ถ้าพูดถึงว่าเครื่อง 1.5 เนี่ยเครื่องไม่มีแผ่วนะครับขับก็ถือว่าประหยัดมากๆอยู่นะครับทั้งงวดประมาณสัก 7,000 เนี่ยกาซิ่งมองว่ายังน่าเล่นมากๆอยู่นะครับถ้าใครสนใจนะเครื่อง 1.5 นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าโอ้โหน่าเล่นพอสมควรเลยนะสำหรับ iVTEC ตัวนี้นะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมาเลยนะครับรุ่นถัดมาก็คือ Mazda 2 Mazda 2 นะฮะตัวที่พามาดูนี้นะครับก็เป็น 1.3 นะครับ ทางด้านของตัว Mazda 2 นะครับ ถ้าดูโมเดลนะฮะตัวรูปร่างหน้าตานะเอาจริงเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านหน้าโชว์รูมนะฮะแทบจะคล้ายกันเลยว่างั้นนะฮะแต่อาจจะมีแตกต่างกันอยู่นะครับเรื่องของสีสันเรื่องของรูปร่างนั่นนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ถ้าเอาจริงๆเลยนะ โมเดลเนี่ยยังคล้ายๆกันกับทางด้านหน้าโชว์รูมนะครับแต่พอเป็นมือ 2 ที่กันณ์เรสซิ่งมีณปัจจุบันนะมาด้า2นี้นะฮะราคาเนี่ยโอ้โหผ่อนสบายๆเลยนะฮะงวดประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับแล้วไม่ต้องดาวเลยเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับขับแล้วได้อารมณ์พรีเมียมนะฮะรถทางด้านของมาด้า2เนี่ยดูพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็มีทางด้านของออปชันเนี่ยค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Honda Civic FB Honda Civic FB นะฮะ 1.8 ณ ปัจจุบันนะครับไม่น่าเชื่อนะว่าราคาเนี่ยโอ้โหปรับลงมาน่าเล่นมากๆเลยนะฮะงวดเหลืออยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะสนใจรถขนาดแบบกลางๆนะครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ Civic เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยนะฮะต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะดีที่สุดเลยในคลาสรถกลุ่มนี้นะฮะHonda Civic ตัวที่มีราคาประมาณงวด 7,000 นะครับ Civic FB ที่กันณ์เรสซิ่งมีอยู่เนี่ยผมว่าถือว่าน่าสนใจนะขับเนี่ยเครื่องก็ถือว่าแรงนะครับภายในสปอร์ตนะฮะรูปร่างหน้าตาภายนอกก็ถือว่าดูดีแบบดีมากๆนะฮะมีล้อแม็กใส่ให้ด้วยและจริงๆมีหลายคันนะตัว FB นะครับถ้าใครสนใจรถประมาณนี้ลองกิ้งกลางเข้ามาหาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดรถสวยๆให้เลย ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมางวดอยู่ที่ 7,000 นะครับ Toyota Yaris 1.2 Toyota Yaris นะครับต้องบอกว่าถ้าพูดถึงว่ารถเก๋งนะฮะเรียกว่าเป็นมาตรฐานเลยนะครับถ้าพูดถึงว่าเรานึกอะไรไม่ออกนะเราไม่รู้ว่าเราชอบรุ่นไหนนะครับไม่ชอบสเปคไหน นึกไม่ออกว่าอย่างนั้นนะครับเลือกทางด้านของ Toyota ไว้ก่อนดีที่สุดนะครับเพราะถือว่าเป็นรถที่ดูแลง่ายนะครับขับขี่ง่ายการซ่อมศูนย์บริการต่างๆก็ถือว่ามีเยอะนะฮะและการที่การเลสซิ่งมีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่อง 1.2 เป็น Eco Car แล้วนะครับสำหรับ Yaris ตัวนี้นะฮะงวดอยู่ที่ประมาณผ่อนสบายๆนะครับ 7,000 กว่าบาทเนี่ยขับสบายแน่นอนนะฮะทางด้านของ Toyota Yaris จริงๆเขามีตัวใหม่กว่านี้อยู่นะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครที่สนใจตัวใหม่ๆหน่อย Yaris เนี่ยมีหลายคันนะครับหลายคันหลายแบบเลยล่ะลองกิ้งก้างมาดูนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสนใจงวดประมาณ 7,000 เนี่ยตัวเนี้ยถือว่าน่าเล่นเลยนะครับทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ Toyota Vios Toyota Vios นะครับ 1.5 ต้องบอกว่าเป็นรุ่นระดับตำนานเลยนะครับเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 1,500 ซีซีนะฮะ คือเครื่อง 1,500 ซีซีเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องที่มาตรฐานของรถเก๋งไซส์นี้นะฮะ คือก่อนหน้านี้ถ้าเป็นเครื่องรถเก๋งประมาณนี้ 1.5 เนี่ยจะถือว่าขับแรงแล้วก็ประหยัดนะครับแต่ณปัจจุบันนะทางด้านของรถไซส์นี้เขาจะลดเป็น Eco Car กันแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะคือเหลือเครื่อง 1.2 มั่งเหลือเครื่อง 1.0 มั่งนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวแบบปุ๊ดปราดหน่อยนะครับแบบเหยียบพุ่งเลยเนี่ย Vios ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างดีเลยนะครับงวดก็ไม่แพงนะงวด 7,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีหลายคันด้วยหลายคันหลายแบบหลายสีนะฮะลองมาเลือกหากันดูนะครับตอนนี้มีเยอะมากๆสำหรับ Vios ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมา Mercedes-Benz พามาดูทางด้านของรถแบรนด์หรูบ้างนะฮะ Mercedes-Benz ตัวที่พามาดูนี้นะฮะก็เป็นทางด้านของตัว A-Class นะครับ งวด 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นรถเบนซ์ตัวขนาดไม่ใหญ่นะต้องได้ใช้คำว่าอย่างนี้นะครับขนาดตัวเขาก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับเป็นรถขับสบายๆนะอยู่ในเมืองนะฮะหาที่จอดง่ายๆนะครับคือทางด้านของMercedes-Benz นะครับจริงๆแล้ว Mercedes-Benz เนี่ยเราจะเห็นแต่รถใหญ่ๆนะครับหรูๆนะฮะ ขับก็จะดูแบบว่าใหญ่ๆนะฮะแต่พอว่าขับในเมืองเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ชอบความใหญ่มากนะฮะก็ลองเอาประมาณนี้นะครับรถขนาดไม่ใหญ่มากกระทัดรัดแบบอารมณ์แบบขับ city car อะไรประมาณนี้นะฮะถือว่าน่าสนใจงวด 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ทีมาดูรุ่นถัดมาเลยนะฮะรุ่นถัดมาที่มีตอนนี้นะครับก็คือ Honda Freed Honda Freed ลดลงมานะฮะงวดเหลือที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับโอ้โห Honda Freed นี่แนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครเนี่ย ที่ไปได้หลายคนนะมีครอบครัวที่ไปหลายคนนะครับถือว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งเลยนะครับสำหรับ Honda Freed นะฮะงวด 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 1,500 ด้วยคือขับไม่แผ่วเลยนะฮะHonda Freed เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับก็คือมีการเปิดประตูทางด้านข้างนะครับที่จะเข้าไปด้านหลังรถได้เนี่ยเปิดได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะถ้าเกิดว่าบ้านใครนะครับมีเด็กเยอะๆผู้สูงอายุเยอะๆหรือมีผู้ป่วยนะครับผมว่ารถแบบนี้เหมาะสมมากนะเพราะบางทีแบบเวลาขึ้นรถ เราจะพาแบบคนนะฮะคนอย่างสมมติคนป่วยนะฮะเดินจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งแหละลำบากมากนะครับแต่อันนี้เปิดได้2ฝั่งเลยขึ้นฝั่งไหนก็ได้ถือว่าสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ Nissan Note 1.2 Nissan Note ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับโอ้โหต้องบอกรูปร่างหน้าตาเท่มากนะครับแล้ว Nissan เนี่ย ต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะภาพปกติแล้วรถนิสสันถ้าเป็นมือสองมานะรูปร่างค่อนข้างจะสดมากๆนะครับสภาพนี่สดมากใช้น้อยนะฮะไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับขับสบายๆเลยคือว่าถ้าเกิดว่าซื้อไปเนี่ยถ้าใครชอบแนวสไตล์รถบ้านนะครับสไตล์แบบไม่ต้องแบบไปสนใจว่าอะไรจะเดิมไหมอะไรเงี้ยนิสสันเนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะฮะนิสสันโนตตัวนี้นะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยผมว่าถือว่าดูดีนะครับถ้าอยู่ในคลาสประมาณสักงวด 7,000 กว่าบาทเนี่ยยังถือว่าน่าสนใจแบบสุดๆอยู่นะครับแล้วสีสันที่มีอยู่เนี่ยที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสีชมพูนะฮะค่อนข้างจะดูสดใส หวานแหววมากๆเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับรถงวดประมาณ 7,000 บาทนะฮะอย่าลืมนะฮะติดต่อคาร์ซิ่งได้นะครับทุกๆช่องทางเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยตอบนะครับอาจจะตอบช้ามั่งเร็วมั่งนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะฮะใจร้อนนะโทรเข้ามาหาเลยก็ได้นะครับทุกๆช่องทางของการเลซิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์รับรีไฟแนนซ์รถยนต์รับจำนำทะเบียนรถปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรีแถมบัตรกดเงินสดสมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า .com